สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด รัฐบาลเผย นโยบายแก้จนทำสถานการณ์ความยากจนในประเทศไทย ปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง นายอนุชา บุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง โฆษกประจำสำนักนายกกล่าวว่า ผลการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ชี้เห็นถึงสถานการณ์ความยากจนในประเทศไทยปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อปี 2564 มีคนยากจน 4.4 ล้านคน คิดเป็นร้อยละ 6.32 ลดลงจากปีก่อนที่มีสัดส่วนคนยากจนร้อยละ 6.83 ในขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาจำนวนครัวเรือนยากจน พบว่าในปี 2564 ครัวเรือนยากจน มีทั้งหมด 1.24 ล้านครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 4.79 ของครัวเรือนทั้งหมด ซึ่งลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ที่มีจำนวนครัวเรือนยากจน 1.40 ล้านครัวเรือน นายอนุชากล่าวอีกว่า สาเหตุสำคัญที่สถานการณ์ความยากจนปรับตัวดีขึ้น ส่วนหนึ่งมาจากการดำเนินนโยบายสำคัญของทางรัฐบาล ที่เน้นพุ่งเป้าเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มผ่านโครงการต่างๆ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ รวมถึงกลุ่มเปราะบาง และกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ซึ่งรายละเอียดความยากจน และความเหลื่อมล้ำ ล่าสุดของสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติระบุชัดเจนว่า หากรัฐบาลไม่มีโครงการช่วยเหลือเยียวยาจำนวนคนจนจะเพิ่มสูงขึ้นถึง 11 ล้านคน นอกจากนี้ข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติยังเผยให้เห็นว่าสถานการณ์การว่างงานในไตรมาสที่ 2 ของปี 2565 อยู่ที่ 5.5 แสนคน ปรับตัวลดลงจาก 6.08 แสนคนในไตรมาสที่ 1 ของปี 2565 หรือลดลงประมาณ 58,000 คน โดยได้รับอานิสงส์จากนโยบายการเปิดรับการเดินทางเข้าประเทศไทย ยกเว้นการกักตัวของรัฐบาลตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 2564 และกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่กลับมาดำเนินการได้มากขึ้น ส่งผลให้อัตราการว่างงานในไตรมาสที่ 2 ของปี 2565 อยู่ที่ร้อยละ 1.4 ของกำลังแรงงานรวมทั้งหมด ลดลงร้อยละ 0.1 จากไตรมาสที่ 1 ของปี 2565 ซึ่งมีอัตราการว่างงานอยู่ที่ 1.5 ของกำลังแรงงานรวม นายอนุชายังกล่าวต่ออีกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีนโยบายการแก้ไขปัญหาความยากจน ด้วยการแก้ไขปัญหาทั้งในแบบภาพรวมและแบบเจาะจง ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว รวมถึงการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนในประเด็นต่างๆ ที่เป็นต้นตอของความยากจน 8 เรื่องสำคัญเช่น การแก้ไขปัญหาหนี้กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ. การกำหนดให้มีการไกล่เกลี่ยและการปรับโครงสร้างหนี้เป็นวาระของประเทศวงเล็บเน้นสถาบันการเงินเฉพาะกิจและ SMEs การแก้ไขปัญหาหนี้เช่าซื้อรถยนต์และจักรยานยนต์การแก้ไขปัญหาหนี้ ข้าราชการโดยเฉพาะครูและตำรวจการแก้ไขปัญหาบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลการแก้ไขปัญหาการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของประชาชนรายย่อยและ SMEs การปรับปรุงขั้นตอนในกระบวนการยุติธรรมเพื่อเอื้อให้เกิดการแก้ไขปัญหาหนี้สินนอกจากนี้รัฐบาลยังได้ดำเนินนโยบายการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป้าหมายคือการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบมุ่งเป้าแต่ละครัวเรือน โดยได้วางกลไกครอบคลุมตั้งแต่ระดับนโยบายไปจนถึงระดับปฏิบัติ มีการตั้งทีมงานพี่เลี้ยงเข้าไปตรวจสอบข้อมูลทุกครัวเรือนยากจนในแต่ละหมู่บ้านเพื่อไปรับทราบปัญหาช่วยหาทางแก้ไขและให้การสนับสนุนให้ครัวเรือนมีการวางแผนหรือแก้ไขปัญหาความยากจนของแต่ละครัวเรือนให้ตรงตามสภาพปัญหาที่กำลังเผชิญนายอนุชายังกล่าวอีกว่า ทีมพี่เลี้ยงจะมีมาตรการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาในแต่ละมิติที่แตกต่างกันไปตามแต่ละครัวเรือนเช่นมิติสุขภาพตรวจสุขภาพประจำปีการดูแลสุขภาพการติดตามผู้ป่วยเรื้อรังมิติความเป็นอยู่ปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย มิติการศึกษา ฝึกอาชีพมิติด้านรายได้การจัดหาที่ดินทำกินวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปลงใหญ่ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความน่ายินดีนะครับและเป็นฝีมือของทางรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและความสามารถในการจัดการกับความยากจนจนอยู่หมัดนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับเปิด3เมกะโปรเจกต์ยักษ์ภาคใต้แลนบริดจ์สนามบินจ่อลงทุน 1.2 ล้านล้านบาท กางแผนเมกะโปรเจกต์รับลงทุนภาคใต้เม็ดเงินกว่า 1.2 ล้านล้านบาทสู่เป้าหมายการกระตุ้นเศรษฐกิจผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์ในภูมิภาคอาเซียนพร้อมเปิดประตูสู่การค้าเชื่อมการขนส่งโลก กระทรวงคมนาคมเร่งผลักดันโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งอ่าวไทยและอันดามันหรือแลนบริดจ์ เมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่เพิ่มศักยภาพให้กับพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยประกอบด้วยท่าเรือน้ำลึกรถไฟทางคู่และทางหลวงพิเศษหรือมอเตอร์เวย์ อีกทั้งยังมีโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอีกมากมายที่แห่ระดมในพื้นที่ภาคใต้เพื่อรองรับการเปิดให้บริการของแลนบริดจ์ในปี 2573 ส่งเสริมเป้าหมายให้ภาคใต้เป็นประตูการค้าเชื่อมไทยอาเซียนและโลก โดยประมาณการเม็ดเงินลงทุนเมกะโปรเจกต์สู่พื้นที่ภาคใต้ในขณะนี้รวมกว่า 1.2 ล้านล้านบาท สำหรับโครงการแลนบริดจ์ตามผลการศึกษาเบื้องต้นคาดว่าจะต้องใช้เงินงบประมาณในการลงทุนสูงถึง 1.194 ล้านล้านบาท แบ่งเป็นโครงการท่าเรือฝั่งระนอง 453,000 ล้านบาท ท่าเรือฝั่งชุมพร 485,500 ล้านบาท มอเตอร์เวย์ระนองชุมพร 126,860 ล้านบาท รถไฟทางคู่ระนองชุมพร 105,924 ล้านบาท และท่อส่งน้ำมัน 22,916 ล้านบาท โดยปัจจุบันนั้นสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.อยู่ระหว่างการศึกษาและลงรายละเอียดของโครงการคาดว่าจะแล้วเสร็จในเร็วๆนี้ จากนั้นจะเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบในหลักการภายในปี 2565 ก่อนที่ในปี 2566 นั้นกระทรวงคมนาคมจะไปโรดโชว์โครงการทั้งประเทศและต่างประเทศเพื่อดึงดูดความสนใจของนักลงทุน โดยเฉพาะในประเทศที่มีสายการเดินเรือเพื่อดึงดูดให้กับนักลงทุนเหล่านี้มาร่วมลงทุนและใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการเดินเรือ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเผยถึงแผนผลักดันโครงการแลนบริดจ์ว่าในปี 2566 น่าจะได้เห็นความชัดเจนของการลงทุนในโครงการแลนบริดจ์หลังจากเสนอโครงการไปยังครม.ก็จะได้เห็นรูปแบบการลงทุนและการโรดโชว์จูงใจนักลงทุน ส่วนไทม์ไลน์ของการก่อสร้างจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลหน้า ซึ่งตามแผนธุรกิจนั้นแลนบริดจ์จะแล้วเสร็จเปิดให้บริการในปี 2573 คาดปริมาณสินค้าเข้ามาใช้บริการมากกว่า 20 ล้าน TEUs ซึ่งจะเทียบเท่ากับท่าเรือฮ่องกงที่มีตู้สินค้าผ่านท่าเรือมากเป็นอันดับที่ 8 ของโลก แลนบริดจ์จะเป็นประตูการค้าสำคัญที่จะเชื่อมโยงการขนส่งจากอาเซียนผ่านมายังการคมนาคมทางเรือทางบกและทางรางในประเทศไทย เข้าสู่ท่าเรือฝั่งอันดามันของแลนบริดจ์และส่งออกไปยังทวีปต่างๆทั่วโลก ดังนั้นเพื่อให้โครงการนี้สมบูรณ์แบบมากที่สุด เราจึงต้องเร่งพัฒนาโครงการ โครงข่ายคมนาคมทุกรูปแบบรองรับการขนส่ง เป็นที่มาของการพัฒนามอเตอร์เวย์และรถไฟทางคู่ นอกจากนี้เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ครอบคลุมทุกการขนส่งและสนับสนุนการท่องเที่ยว กระทรวงคมนาคมยังอยู่ระหว่างการลงทุนขยายโครงการท่าอากาศยานชุมพรและท่าอากาศยานระนอง โดยแผนดำเนินการส่วนของท่าอากาศยานชุมพรนั้นคาดใช้วงเงินงบประมาณ 3,248 ล้านบาท จะเริ่มดำเนินการระหว่างปี 66 ถึงปี 70 ประกอบด้วยโครงการขยายอาคารที่พักผู้โดยสาร วงเงินกว่า 1,200 ล้านบาท เพื่อให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นเป็น 2.8 ล้านคนต่อปี จากเดิมที่ 800,000 คนต่อปี รวมทั้งจะเพิ่มความยาวของรันเวย์จาก 45 คูณ 2,100 เมตร เป็น 45 คูณ 2,990 เมตร วงเงินลงทุน 2,000 ล้านบาท ให้สามารถรองรับอากาศยานขนาด 350 ที่นั่ง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศ โครงการขยายลานจอด สามารถรองรับ เครื่องบินจากเดิมนั้น เครื่องบินขนาด 180 ที่นั่งได้ 3 ลำ เป็นเครื่องบินขนาด 350 ที่นั่งได้ 5 ลำ หรือเครื่องบินขนาด 180 ที่นั่งได้ 10 ลำ และโครงการขยายลานจอดรถยนต์ ให้รองรับรถยนต์ได้ถึง 500 คัน จากเดิม 132 คัน ส่วนท่าอากาศยานระนองนั้น ประเมินวงเงินการลงทุนที่ 3,530 ล้านบาท โดยขณะนี้กรมท่าอากาศยานหรือทย.อยู่ในขั้นตอนการประชุมกลุ่มย่อยในระดับพื้นที่เพื่อรองรับและรับฟังความเห็นจากประชาชน ซึ่งตามแผนจะประกอบด้วยการเพิ่มความยาวทางวิ่งจากเดิม 2,000 เมตร เป็น 2,990 เมตร ทางทิศเหนือสามารถรองรับอากาศยานขนาดใหญ่ที่สามารถบรรจุผู้โดยสารได้ประมาณ 300 คน และสินค้าได้มากกว่า 100 ตัน เพิ่มทางขับ G หรือ Taxiway G เพิ่มเขตปลอดภัยปลายทางวิ่งหรือเลซ่า ทั้งสองด้านขยายลานจอดเครื่องบิน ก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ ก่อสร้างอาคารระบบประปา ก่อสร้างอาคารระบบไฟฟ้า และก่อสร้างอาคารระบบอื่นๆ เช่น อาคารดับเพลิง และหอบังคับการบินเป็นต้น ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความก้าวหน้าและความก้าวไกลของประเทศไทย ที่จะก้าวสู่ระดับโลกนะครับ ซึ่งจะกลายเป็นผู้นำของอาเซียนและของเอเชียในอนาคต หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนไทยด้วยกันครับ